Women's Talk. Women's Talk.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการ Women's Talk ชอบสนุกสนุกหลุดๆรั่วๆค่ะ
พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยเป็นประจำแบบนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนและอากาศน้อยลงนิดนึงยังไงออกไปไหนก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ จะออกไปไหนนะคะ ก็อย่าลืมพกร่มไปด้วย แล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อย แล้วก็แค่นี้ชีวิตก็มีความสุข
ค่ะ
healthy แล้วแหละ
ใช่เลยและที่สำคัญที่สุดที่สุดของที่สุด
คือ
ห้ามลืมดูรายการเรานะคะ
อ๋ออันนั้นมันอยู่ในกระแสเลือดอยู่แล้ว ไม่พลาดแน่นอน
ใช่ ถ้าลืมไปนิดเดียวเนี่ยมันจะลืมมันจะไม่มีเรื่องราวดีๆไปคุยกับเพื่อนเลยนะ เพราะว่ารายการของเราเนี่ยนำเสนอเรื่องราวดีๆทุกๆสัปดาห์เลย
ถูกต้องอย่างเช่นวันนี้ จะพาไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่เป็นร้านอาหารธรรมดานะคะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ เดอปารีผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสไตล์ฝรั่งเศส คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมหิวกันไหมคะ ถ้าหิวอยู่ช่วงบ่ายๆเที่ยงๆแบบนี้มาถูกที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารอร่อยๆพร้อมกับบรรยากาศดีๆที่เปรียบเสมือนอยู่ในเทพนิยาย ที่นี่ที่ยูนิคอร์นคาเฟ่แห่งนี้นี่เองค่ะ บรรยากาศจะฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งน่ารักขนาดไหนคุณผู้ชมตามมาเข้ามาดูกันเลยนะคะมาแล้วเดี๋ยวต้องบินไปนะ แหมอยู่ในร้านนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม พอเราตอนเด็กๆก่อนนอนเราก็จะได้ฟังนิทาน พอเราหลับตาเราก็จะเห็นบ้านสีสวยท้องฟ้าสดใส แล้วก็อยู่ล้อมรอบกับเหล่าพ้องเพื่อนม้าน้อยที่น่ารักน่ารักแบบในร้านนี้เลยล่ะค่ะ เพื่อนทักเพื่อนก่อนนะ ร้านน่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชมฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งสมคำล่ำลือเลยนะคะ นี่คุณผู้ชมโบได้ยินมานะคะว่าเจ้าของร้านเนี่ยชื่นชอบในยูนิคอร์นมากๆเลยค่ะ แถมเกิดปีม้าด้วยนะคะทำให้เจ้าของร้านเนี่ยเลยตกแต่งบรรยากาศเป็นสีพาสเทลหวานๆน่ารัก แล้วก็ตกแต่งไปด้วยม้ายูนิคอร์นแล้วก็ pony ต่างๆค่ะโอ้ยอยากอยู่ที่นี่เลยอ่ะเดี๋ยวไปชิมอาหารกันดีกว่า คุณผู้ชมคะถึงเวลาที่โบรอคอยแล้วล่ะค่ะ คุณพระนี่คือแบบทั้งน่ารักทั้งน่ากินจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยนะ ไล่ไปเลยเอาของคาวก่อนนะคะ นี่เริ่มต้นจานแรกเลยนะคะ ก็คือคาโบนาร่าสีรุ้งเบคอนค่ะ ซึ่งบอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมปกติเราเห็นคาโบนาร่าใช่ไหมก็จะเห็นเป็นแบบเส้นสีเหลืองๆปกติโอ๊ยธรรมดาเกินไปค่ะ ที่นี่นะคะเป็นเส้นสีรุ้งสีพาสเทลให้เข้ากับที่นี่ดูแล้วแบบว่าเข้ากับบรรยากาศมากๆค่ะ ต่อมาเลยนะคะ จานนี้ก็คือข้าวไข่ข้นเบอร์เกอร์ จานต่อมานะคะก็คือแพนเค้กหมูทอดค่ะ คุณผู้ชมบอกได้เลยว่าของหวานที่นี่สีสันน่ารักสดใสแบบพาสเทลมาก เริ่มจากอันนี้เลยนะคะก็คือ Rainbow Crepe Cake ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูดีๆนะคะ ก็จะเห็นเป็นเครปเค้กหลายๆชั้น แล้วทุกชั้นจะเป็นเหมือนแบบสีรุ้งๆอ่ะเหมาะกับชื่อ Rainbow นะคะ อันนี้ดีกว่า อันนี้หน้าตาดีดูแบบว่ามี horn มีอะไรให้ดูแบบนี่นี่นี่มาด้วยกันมาด้วยกันให้เข้ากับธีมนิดนึง จานนี้นะคะก็คือ Rainbow Waffle Strawberry and Cream ค่ะ เครื่องดื่มค่ะคุณผู้ชมก็ไม่ยอมแพ้กันด้วยนะ สีสันสดใสน่าดื่มมากๆนะคะ เริ่มจากแก้วแรกนี้เลยก็คือ Cotton Candy Italian Soda นะคะ ก็น่าจะเหมือนแบบสายไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ผสมกับ Italian Soda ก็น่าจะหวานๆซ่าๆไหนดูซิจริงไหม อร่อยมาก อันนี้ดีกว่า น่ากินมาก อันนี้นะคะก็คือ Galaxy Frappe Vanilla นมสดปั่นนั่นเองค่ะ อร่อยอ่ะมีความรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอ่ะ อ่ะ เรากินอาหารดีกว่า เริ่มจากของคาวก่อนเลย อุ้ยน่ารักอะ detail ทุกอย่างของร้านนี้ ดีค่ะ นี่เขาบอกว่าใช้ข้าวญี่ปุ่นอย่างดีเลยนะ ดีค่ะรสมากินเนื้อสัตว์กันบ้างดีกว่า มันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อ กินเฟรนช์ฟรายด้วย กินของคาวไปแล้วนะคะ ก็มาถึงคิวของของหวาน เริ่มจากอันนี้เลยใกล้ตัวสุดเครปเค้ก นุ่มหอมที่สำคัญที่โบชอบคือมันไม่หวานเกินไป อร่อยอ่ะกินไอติมดีกว่า อร่อยอ่ะ อร่อยจนรู้สึกอยากจะกินอีกคำฟิน เยี่ยม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดใจเจ้ายูนิคอร์นน้อยๆที่นี่แล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีมุมที่เราสามารถซื้อของฝากกลับไปได้ด้วยค่ะเดี๋ยวก่อนนะ ดูสิ น่ารักอ่ะ เสร็จแน่ เฮ้ย เหมือนที่เราใช้กินข้าวเมื่อกี้เลย ซื้อกลับบ้านได้ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าบรรยากาศน่าประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ กับยูนิคอร์นคาเฟ่แห่งนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถมาปิดร้านแล้วก็จัดปาร์ตี้เป็น private party ได้เลยนะคะ ความกิ๊บเก๋ของที่นี่ค่ะ คือเขาจะมีมุมหนึ่งนะคะ แล้วเราสามารถเลือกอุปกรณ์มาใส่ เช่นนี่ไม่ได้เอามาจากบ้าน คือไม่ได้มีอยู่แล้วที่บ้าน ยืมเขาใส่ที่นี่นี่แหละค่ะ สามารถมาใส่ถ่ายรูปเซลฟี่ แล้วก็ลง IG หรือว่าลงโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ได้ว่าเราเป็นยูนิคอร์นนี่ อันนี้มีเป็นหัวแมสคอตให้เราใส่ด้วย คือมีเยอะมาก มีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งเสื้อ มีทั้งชุดยูนิคอร์นอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ สามารถมาเลือกได้ที่นี่ แล้วก็มาเล่นมาถ่ายรูปเล่นพร้อมกับ enjoy อาหารอร่อยๆด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาที่นี่ค่ะ สามารถเดินทางมาง่ายๆ ใกล้ๆนี้เองนะคะ ที่สาทรซอย 8 นะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ร้านจะอยู่ตรง 3 แยกเลยละค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวโบขอเดินไปดูของต่อก่อนนะคะ มันถูกอกถูกใจเหลือเกินค่ะ พบกับ Talk of the Town ดีๆ ได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย
ทั้งอิ่มทั้งอร่อยทั้งสวยงามจริงๆเลยนะพี่โบ
ใช่ ร้านน่ารักน่ารักแบบนี้นะ จะไปกี่ครั้งจะไปนานขนาดไหนก็ไม่มีวันเบื่อเลยแหละ
ใช่ สมัยเนี้ยมีร้านอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมาย หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์หลากหลายบรรยากาศแล้วแต่เราเลยว่าเราชอบแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้ตามใจเลยนะ
อ้าวแล้วช่วงหน้าของเราล่ะจะเป็นแบบไหน
เป็นแบบยังไม่บอกหรอกไปบอกช่วงหน้าดีกว่า
เอ
พักสักค้รู่นะคะ
ย
กลับเข้าสู่ช่วง Passion ค่ะ
ค่ะแหมเมื่อกี้ยังอารมณ์ค้างๆอยู่เลยจากช่วงที่แล้ว สรุปวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปแบบไหนอารมณ์ไหน
ก็วันนี้มีอารมณ์ติดติดน่ะ อยากจะแบบว่าวาดรูปเป็นแบบระบายสีแบบ artist น่ะ ก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นศิลปะสไตล์ไหนแต่ว่าไปดูเองดีกว่าพี่โบ
เอออยากดูแล้วไปดูกันเลยค่ะในช่วง Passion ค่ะ ช่วง Passion สนับสนุนโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส ติ่มซำเจ็ดดราก้อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วง Passion ในวันนี้นะคะเฟิร์นจะพาคุณผู้ชมมา paint เสื้อผ้ากันค่ะ เราก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอะทำเกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้าเนี่ยหลากหลายสไตล์แล้วนะแต่วันนี้เนี่ยที่จะพามา paint เสื้อผ้าเนี่ยคือเราอาจจะมีชุดหรือเป็นชุดตัวเก่ง หรือเป็นชุดที่เราชอบ เราใส่แล้วใส่สบาย แต่ว่ามันใส่หลายงานละมันอาจจะเบื่อใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยเราจะแปลงเสื้อผ้าเก่าของเราที่เราชอบใส่สบายเนี่ยมาเป็นเสื้อผ้าอีกสไตล์หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความน่าสนใจและมีความน่ารักมากๆเลยแต่วันนี้เนี่ยจะให้เฟิร์น paint คนเดียวเนี่ย คงจะออกมาไม่เป็นรูปเป็นร่างแน่นอนค่ะ ขอแนะนำรู้จักกับคุณเน็ตค่ะคุณเน็ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกพี่เน็ตกันละกันเนาะ
ได้ค่ะ
พี่เน็ตคะวันนี้เนี่ยเรามีเสื้อผ้าเก่าๆที่เรารู้สึกว่าเราใส่สบาย แต่ว่ามันหลายงานแล้วอะคนจำได้แล้วออกงานนี้ก็ใส่เสื้อนี้ออกงานนี้ก็ใส่กางเกงตัวนี้
ใช่
เราจะทำยังไงให้มันดูแตกต่าง
ก็ถ้าเกิดเรามีลายที่ชอบหรือแบบตัวการ์ตูนที่ชอบเงี้ย
ค่ะ
อยากจะแบบดีไซน์ลงในกางเกงของเราก็ได้
ต้องเป็นตัวการ์ตูนไหมหรือว่าเป็นอะไรที่เราคิดเองจินตนาการ
เป็นอะไรก็ได้เลยแล้วแต่จินตนาการเลยค่ะ
ได้หมดเลย แล้วรูปแบบที่เราจะทำในวันนี้คืออะไรคะ
วันนี้ก็อยากจะวาดเป็นแบบสไตล์เจ้าหญิง จะได้ดูใช
paint แบบสไตล์เจ้าหญิงอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบปัก
่
วันนี้ก็คือจะ paint อย่างเดียวเลยไม่มีปักไม่มีเลื่อม
ใช่ค่ะวันนี้จะมาเพ้นท์
โอเค ยากไหมคะ
ถ้ามีพื้นฐานทางศิลปะนิดนึงก็จะง่ายขึ้น
โอเคแสดงว่าผ่านเพราะว่ามีพื้นฐานทางด้านศิลปะนิดนึงอยู่นะคะ อุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ก็จะมีสีค่ะ สีอะคริลิก แล้วก็ปากกาอาจจะเป็นแบบถ้าใครไม่ชำนาญก็อาจจะเป็นดินสออะไรอย่างนี้ได้
กาหมึก ดินสอ ค่ะ
ก็เป็นจานสี
พู่กัน
พู่กัน ก็จะมี
แล้วก็กางเกงที่เราไม่ได้ใช้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคุณครูขา
กางเกง ได้ค่ะ ก็เริ่มจากการ
หาเลือกลายที่เราชอบแล้วก็เลือกไว้แล้วนะ
เลือกลายก่อนใช่
เป็นการ์ตูนลาพันเซล
โอเค แต่จะจัดวางรูปเอาไว้ตรงไหนของกางเกงนี้แล้วก็
ตรงนี้ก็ได้นะ
โอเค กะให้มันพอดีกับขนาดของกางเกงก่อน นี้เราเหมือนวาดคร่าวๆให้เป็นรูปร่างให้เราแบบลงสีได้ง่ายขึ้นก่อน
อันนี้คือคร่าวๆเสร็จแล้วแล้วเราจะเริ่มอะไรกันดีหรือว่าเราจะลง
คร่าวๆ
detail รายละเอียดของรูปก่อนหรือว่าลงสีได้เลย
อันนี้ลงสีเลยค่ะ
สีได้เลยเหรอ
เพราะว่าเราต้องปรับพื้นผิวของผ้าให้มันเรียบก่อนสำหรับการทำงานให้มันง่ายขึ้น
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวลงสีเป็นหน้าที่ของเฟิร์นเองก็ได้
ใช่ โอเค เราลองพื้นก่อนเพื่อให้เวลาลงสีเอาสีมันจะสดขึ้น
ค่ะ รองพื้นด้วยการใช้
สีขาวค่ะ ก็ใช้พู่กันทาหมดเลยค่ะ
สีขาวทาหมดเลยเหรอ
เอาแค่ไม่ให้ออกนอกเส้นขอบข้างนอกอย่างเดียว
แล้วต้องให้เห็นเส้นไหม
ไม่จำเป็นค่ะ ทึบไปเลยเพราะเวลาเราเป่าให้แห้งเนี่ย
อ้าว
มันจะยังเห็นเส้นคร่าวๆอยู่ใช่
เห็นอยู่ดีอ๋อ โอเค
เวลาทาก็อาจจะต้องดูตามทางของผ้านิดนึง เพื่อให้แบบเวลาทาแล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะ ทางผ้าอาจจะแบบเฉียงนิดนึง อาจจะลงเฉียง
ตอนนี้นะคะก็ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะมาทำอะไรกันต่อคะ
เดี๋ยวนี้เราเป่าให้แห้งก่อน
แห้งแล้วเนาะ
แห้งแล้วค่ะ
เนี่ยยีที่เฟิร์นจับดูก็ไม่เลอะแล้วค่อนข้างจะไม่เลอะแล้ว หลังจากนั้นแล้วเราจะเริ่มขั้นตอนของการย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเส้นมันเริ่มจะเจือจางไปแล้วพอเราทาสีขาวไปเนี่ยมันเห็นลางๆก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นเอาจริงเนาะ
ย้ำเส้นเดิมของเราอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เจ้าหญิงของเรากลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไป
ต่อไปก็ลงสีเลย
ลงสีที่เป็นสีจริงๆของเขา
จริงสีจริงๆแล้วค่ะ
เราจะเริ่มจากอันไหนดีล่ะผมไหมเพราะมันน่าจะเป็นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเยอะสุดใช่ไหมคะ
ได้ เราจะเอาสีขาวผสมกับสีเหลืองนิดนึง แล้วตอนนี้ไล่สีผมนิดนึงให้มันดูแบบมีมิติเวลาไล่สีเราก็ต้องเอาใช้พื้นสีเดิมของเขามาไล่ด้วยค่ะ
ตอนนี้เราผสมสีทำเพ้นตัวเลยก็ได้ค่ะ
สีเนื้อค่ะคือสีเนื้อมันจะเป็นสีที่เราผสมยาก
ค่ะ
เลยต้องใช้สีพิเศษที่เป็นสีเนื้อเลยอะค่ะก็เราก็จะลงเว้นช่วงตากับปากเขาไว้ค่ะ ต่อไปเราก็ลงสีชุดแล้วค่ะ
ชมพูเลยเนาะ
ตอนนี้ชมพูเราไม่มีเราจะเอาสีเนื้อผสมสีแดง
โอเคตอนนี้นะคะรายละเอียดก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเพราะว่าเราจะต้องลงในส่วนของ
เส้นค่ะอันนี้คือก็จบงานก็คือเราต้องลงตัดเส้นเรียบร้อยแต่ตอนนี้ต้องมาเป่าให้แห้งก่อน
เส้น ตัดเส้น ได้ค่ะ
เป่าได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ใช่ค่ะอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
เหลือขั้นตอนการ ตัดเส้นเนาะใช้สีดำตัดก็คือใช้ปากกาหัวม้าตัดได้เลยเอาหัวเล็กหรือหัวใหญ่คะ
ใช่ ปากกาเลยค่ะ หัวเล็กค่ะ
หัวเล็กนะ ก็คือตัดตามรอยนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แทนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวยไหมคะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวขออนุญาต รีวิวแห้งแล้วด้วยเนาะทำไปทำมาก็ออกมาสวยเหมือนกันแต่ถ้าเฟิร์นทำคนเดียวก็คงจะออกมาไม่สวยขนาดนี้นะคะต้องมีคุณครูเน็ตด้วยถ้าสมมุติใครอยากที่จะมีไว้ครอบครองเป็นเสื้อผ้าเก๋ๆแบบนี้เนี่ยมีหลายลายไหมคะ
ก็สามารถออกแบบลายเองได้เลยค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าไม่อยากทำอะคะ
ก็อาจจะเข้าไปดูที่ร้านได้เลยก็คือร้านอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ชั้น3ห้อง 3L74 ชื่อร้านเนสซี่เปียค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อร้านว่า มีไอจีไหม
มี IG ค่ะก็ชื่อร้านเนสซี่เปียเหมือนกัน
เนสซีเปียนะคะก็เข้าไปดูกันได้สำหรับใครที่ชอบการศิลปะลงบนเสื้อผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เนทมากๆที่มาแนะนำ passion ดีๆให้กับสาวๆชาว Women's Talk กับเราขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งหน้าเราจะมี passion อะไรมานำเสนอติดตามให้ดีค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบาย
โอ้โห เท่สุดๆไปเลยอันนี้
เป็นไรอ่ะ
อารมณ์ค้างมาจากเมื่อกี้ไงเรียนแบบเอาบ้างทำได้ไม่เหมือนแต่ก็อยากทำไม่แต่มันเจ๋งมากเลยคือแบบไหนที่อยากจะใส่หรือว่าลายไหนที่อยากจะได้นี่สามารถเนรมิตได้เองเลย
อ๋อเอาเขาด้วยเนาะ โอเค ถูกต้องพี่โบไม่ว่าจะเป็นเสื้อเก่ากางเกงเก่าอะไรเก่าๆนะเราสามารถเอามาเพ้นท์แล้วก็ทำให้มันดูใหม่ได้ดูเก๋ดูกูดเปรี้ยวก็ได้หวานก็ดี
นอกจากจะสวยงามแล้วนะเราสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หรือว่าหารายได้พิเศษเพิ่มอีกก็ได้ด้วย
ถูกต้องเลยเหมือนกับช่วงหน้าของเราค่ะความสวยความงามรอเราอยู่เช่นเคยค่ะ กลับเข้าสู่ช่วง Beauty Secret ค่ะ
ช่วงที่แล้วเฟิร์นพาคุณผู้ชมไป paint เสื้อมาแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไป paint ตัวกัน
ตัวเราเนี่ยนะ paint ลงบนตัวเลย
บนตัวเลย
หูจริงเหรอ
รับรองเลยว่าเปรี้ยวสุดชีวิตนะ มีหลากหลายแนวด้วย
น่าสนใจมากๆ น่าดู น่าชมมากๆ เลยทีเดียวเชียว
ถ้างั้นไปชมกันเลยค่ะในช่วง Beauty Secret ค่ะ
ค่ะ
ช่วง Beauty Secret สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิสีลมคอมเพล็กซ์ เดลี่ไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโบ
พี่มา กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
วันนี้ไปงานปาร์ตี้งานหนึ่งค่ะน้องโบ ชอบธีมงานเขามาก
ยังไงคะยังไง
เขามี glitter แบบว่าบนตัววิงวิงเต็มไปหมดเลย
อุ้ย
แต่ว่าเดินไปถามเขาว่า อันนี้ได้มาจากไหน เขาบอกว่าไปทำสติกเกอร์
อืม
paint ตัวมา แต่เป็นวิงวิงเขาไม่บอกเคล็ดลับค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเราอยากรู้
ค่ะ
เราก็ไปหาวิธีมาฝากสาวๆ แล้วก็น้องโบ เพื่อที่จะให้ได้ glitter วิงวิงมาแปะบนตัวเราให้ได้สวยงามและเก๋ไก๋กันค่ะน้องโบ
โดยที่เราไม่ต้องไปง้อเขาแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อสติกเกอร์ด้วย
ถูกแล้วเรามาเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าว่าทำยังไงบ้างนะคะก็มีกาวติดขนตาแบบกันน้ำนะคะ
โอเค มีอะไรบ้างคะ
glitter วิงวิง
ไม่ขาดไม่ได้แน่นอนค่ะวันนี้จะทำ glitter เป็น
ขาดไม่ได้แน่นอน
tattoo ก็จะต้องใช้กากเพชร
ถูกต้อง
อยากได้สีอะไรก็จัดสีนั้นมาเลย
จัดไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก cotton bud นะคะ แล้วก็กรรไกรแล้วก็มีดเอามาแกะลายทำแม่พิมพ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สกอตเทป แล้วก็กระดาษ A4 เพื่อที่เราจะมาทำแม่พิมพ์กัน
ทำแม่พิมพ์ได้ด้วยกระดาษ A4 แผ่นเดียวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้ว
ยังไงคะ
ก็ถ้าสมมุติสาวๆเนี่ยที่บ้านมีคอมพิวเตอร์เครื่องปรินเตอร์
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเราชอบลายไหนนะคะน้องโบ เราก็ปริ้นใส่กระดาษ A4 วันนี้เราเลือกรูปดาวผีเสื้อ แล้วก็ปริ้นรูปดาวออกมาก่อน
ค่ะ
พอเราปริ้นรูปดาวออกมาแล้ว เราก็เอามาแกะเป็นแม่พิมพ์โดยการใช้มีดหรือกรรไกรนะคะพอแกะมาเป็นแม่พิมพ์เราก็จะได้เป็นรูๆแบบนี้ เราเริ่มทำแบบแรกกันก่อนไหม
ได้ค่ะ
สำหรับรูปดาวพี่ว่าอยู่ตรงท้องแขนจะสวยมาก
อือฮึแล้วจุดอื่นๆเราสามารถทำได้ทุกที่เลยใช่ไหมคะพี่มัด
นะคะก็ ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม
แล้วก็ทาบลงอย่างนี้ แล้วเราก็ใช้สกอตเทปใส่นะคะ แปะปิดไว้เพื่อที่จะดึงตัวแม่พิมพ์ของเรา เราติดแม่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะน้องโบทีนี้เราก็เอากาวลงเลยค่ะ กาวเราก็เลือกประเภทที่มันพอมันแห้งแล้วเป็นสีใสนะคะ
ทำไมเหรอคะ
เพราะถ้าเกิดว่ามันแห้งแล้วสีมันไม่ใสเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าสีของ glitter ที่เราลงไปเนี่ยมันจะเพี้ยน
อืม
ด้วยกาวมันจะแห้งเร็วนะคะ เราทาไปด้วยแล้วก็ลง glitter ไปด้วยนะคะสาวๆ ทีนี้เราลง glitter เสร็จแล้วเราก็จะมาลอกกระดาษแม่พิมพ์ออกนะคะ ตอนนี้นะคะสาวๆเราก็เก็บรายละเอียดที่ glitter มันติดข้างนอกนิดนึงนะคะ นอกรูปดาวก็ใช้ cotton bud นี่แหละค่ะ
น่ารักอ่ะ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคว้าเอามาดังใจฝันก็
กลับมาก่อน
เป็นคนอ๋อเหรอ
พอ
กำลังสนุกเลยอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เยอะละ ทำรูปอื่นต่อเพราะมันมีอีก2แบบ
อืม
สำหรับลายที่2นะคะน้องโบเป็นลายผีเสื้อค่ะที่พี่เลือกมาให้นะคะแบบนี้เลยแต่เราจะใช้จินตนาการในการลงสีปีกนิดนึงเพราะว่าลายผีเสื้อเนี่ยจะเป็นสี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 ลายๆสีเหมือนสีรุ้งนะคะลงหลังฝ่ามือขวานะก็ทาบลายเหมือนเดิม ด้วยความที่ปีกผีเสื้อมันมีหลายสีนะคะน้องโบเราก็จะเอาสีทองเนี่ยลงขอบไปก่อนตามด้วยสีเขียวสักจุดหนึ่งก่อนตามด้วยสีแดงตามด้วยสีขาวนะคะ สำหรับตัวผีเสื้อพี่จะใช้สีแดงนะคะน้องโบ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
หายนี่เสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเราเติมหนวดมานิดนึงค่ะน้องโบจะได้เป็นผีเสื้อราตรี
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี
เติมหนวดก่อนเติมหนวดก่อน
นี่ผีเสื้อหรือเปล่า
แล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะสาวๆ โอเค
เย้ ผีเสื้อจะบินไปดวงดาว
สำหรับลายสุดท้ายนะคะน้องโบเราเพิ่มสเกลของคนทำงานศิลปะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงโดยการใช้ลายดอกกุหลาบนะคะที่พี่เลือกมาก็คือดอกกุหลาบที่มีเถาวัลย์นะคะ
ค่ะ
สำหรับสาวๆคนไหนที่มีความสามารถก็สามารถวาดลายเถาวัลย์เพิ่มจากดอกกุหลาบมาให้มันเข้ากับผีเสื้อเพราะว่าผีเสื้อจะได้บินไปตอมดอกกุหลาบนะคะน้องโบ มี detail มาเริ่มทำกันเลย ทีนี้เราได้ลายดอกกุหลาบแล้วนะคะสาวๆมันยังโล่งอยู่เราจะเอาปากกานี่แหละค่ะแล้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับสาวๆคนไหนไม่มีเครื่องปริ้นแล้วก็คอมพิวเตอร์ที่บ้านเราก็ใช้จินตนาการของเราวาดลงบนกระดาษ A4 ได้เลยแล้วก็เอามาตัดเดี๋ยวเราวาดลายเถาวัลย์นะคะ โอเคก็จะได้แบบนี้แล้วก็ตัดเลย เราได้ลายแรกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาแปะลงบนแขนของเราเลยเพื่อให้มัน continue กัน เถาวัลย์เราจะใช้เป็นสีทองแล้วกันเนาะ ได้หนึ่งเถา เสร็จแล้ว ดอกกุหลาบพร้อมเถาวัลย์ค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยวันนี้ได้แบบ3สไตล์แล้วก็3ดีไซน์เก๋ๆของแบบ glitter ที่สามารถ DIY ได้เองที่บ้านแล้วก็ง่ายๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วสำหรับสาวๆคนไหนนะคะน้องโบอยากที่จะไปเที่ยวงานปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์ที่มีธีมแบบกิ๊บเก๋คิดอะไรไม่ออกก็เอา glitter นี้ไปทำได้ค่ะมันสามารถที่จะช่วยให้ตัวเราเนี่ยเด่นขึ้นในงานค่ะน้องโบ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มันมากๆเลยนะคะที่มาสอนความเก๋ความเลิศความแซ่บให้กับพวกเราแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันดีมากเลยนะพี่โบ ถ้าสมมติเราอยากได้ลายอะไรเก๋ๆในตัวเราเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปสักไง ก็ paint เอาไม่เจ็บตัวด้วย
ใช่สวยด้วยแล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยอย่างที่เฟิร์นบอกเลย
ใช่ วันไหนนะพี่โบ ถ้าสมมติเรานึกอยากจะเป็นสาวหวานแล้วก็ paint ลายดอกไม้ หรือถ้าเป็นสาวเปรี้ยวๆหน่อยก็เป็น paint ลายที่มันเป็นแบบลาย chic chic cool cool art art หรือว่าถ้าเป็นสาวเปรี้ยวก็ paint ลายไฟไปเลย
ไป
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเรากันแล้วค่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถกลับมาชมรายการของเราได้นะคะทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งทางช่อง True4U แห่งนี้ค่ะ
และสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้นะคะ ที่ www.amazinggrouptvthailand.com ค่ะ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากฟองดูแซนค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำเก๋มาก ๆ แบบนี้นะคะ ที่มี Style Place ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ